ตลาดหุ้นลงหนักแบบนี้ต้องทำยังไง ถ้าคุณกลัวแล้วเทขายทุกอย่างนี่อาจเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ เพราะจริงๆแล้วตลาดขาลงคือโอกาสสำหรับคนที่เตรียมตัว วันนี้ผมจะมาบอก 3 วิธีในการรับมือตลาดหุ้นขาลง 1. ถือเงินสด รอจังหวะดีๆในการเข้าซื้อ เคยได้ยินไหมครับ Cash is King รอจังหวะหุ้นที่มันดีๆ พื้นฐานดีๆ ย่อลงมา 2. ซื้อหุ้นพื้นฐานดีในราคาที่ถูก หุ้นพื้นฐานดีคือหุ้นที่มีกำไรเติบโตในทุกๆ quarter นะครับ มี กระแสเงินสดที่ดีนะครับ รอหุ้นพวกนั้น หาหุ้นพวกนั้นรอ 3. ใช้ DCA ทยอยซื้อเพื่อลดความเสี่ยง เราไม่จำเป็นต้องซื้อก้อนเดียวเลยก็ได้นะครับ DCA ซื้อไปเรื่อยๆ อย่าลืมนะครับ ถ้าหุ้นที่เราถืออยู่ เราต้องมี stop loss ทุกครั้ง ไม่งั้นเราจะไม่กล้าตัดขาดทุนในกรณีที่มันลงไปเยอะๆนะ ตลาดหุ้นขาลงมีไว้ให้ซื้อ ไม่ใช่ให้กลัว แล้วคุณล่ะคิดยังไง คุณรับมือยังไงกับตลาดขาลงคอมเมนต์มาคุยกันครับ